อ่านรัสเซียไม่ยากตอนที่ 14 ตัวแจ ซา โซ ซู ซุย แซ ซุย ตัวแจออกเสียงเซ เซนะคะ จะออกเสียงหนักเสียงเดียวนะคะ ตัวแจเนี่ยจะเสียงหนักเสมอไปไม่มีเสียงเบานะคะ เรามาดูเมื่อตัวแจผสมกับสระเสียงหนักอย่างสระ R O U อืนะคะ แจอาจา แจโอโจ แจอูจู แจอืยซุย เรามาดูเมื่อตัวแจผสมกับสระเสียงเบาอย่างสระเยกับสระอีนะคะ เมื่อตัวแจผสมกับสระเยอ่านว่าแจ เหมือนกับตัวเยเนี่ยเป็นตัวแอเลยนะคะเพราะว่าตัวแจเนี่ยมันจะมีแต่เสียงหนักนะ เวลาตัวแจผสมกับสระอีนะคะ จะอ่านเป็นซุย ซุยนะคะ เหมือนกับสระอีเนี่ยเป็นสระอืยนะคะ เพราะว่าตัวแจอย่างที่บอกนะคะว่าเขามีแต่เสียงหนักนะคะ เขาจะไม่กลายเป็นเสียงเบาตามสระเสียงเบาไปได้นะคะ ตัวแจเนี่ยนะคะที่เห็นบ่อยก็จะผสมกับสระเสียงเบาเป็นสระเยกับสระอีนะคะ เราจะไม่ค่อยเห็นตัวแจกับสระยาสระยูแล้วก็สระโยเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาทวนกันอีกสักรอบนะคะ แจอาจา แจโอโจ แจอูจู แจอืยซุย แจเยแจ แจอีซุยนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้จุนด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากค่ะที่รับชม สวัสดีค่ะ